สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับลูกอีสานหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วครับผม มื้อนี้ อยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องก็เลยไปหามาแต่ว่าหายากคัก แม่ค้าอยู่มุมพุ่นซัวซัวสิได้หน่อไม้มา <laughs> อ่าครับมา โอ้ย นี่ครับหน่อไม้ นี่ก็เป็นแบบว่า แหนงหน่อไม้พี่น้องบ่แม่นหน่อมันแหนงมัน ต้มแล้ว ใส่ไปเลยครับเห็ด ได้เก็บหน่อไม้มาเราเก็บเห็ดเอาก่อนพี่น้อง มาแกงใส่กัน นี่ครับใส่ไปเลยครับนี่ หอมแดงใส่น้ำจังน้อยพี่น้อง นี่ผักอีตูบ้านเขาเอิ้นผักอีตู แล้วก็ ผักขาพี่น้องนี่ เข้ากันครับกูซะ แซ่บ พริกนี่ใส่ลงไปเลยนี่ บ่เผ็ดครับซ้ำนี่ พอผมซิมมึงแล้วบ่พริกซุปนี้สุดนี้บ่เผ็ด นี่ก็น้ำยานาง มันต้องซื้อพี่น้องเพราะว่าไปหาบ่ได้ <laughs> แถวนี้หายานางบ่ได้ต้องไปซื้อ โอเคครับเดี๋ยว จัดการลงหม้อครับผม